วันนี้จะมาเสนอโครงงานฮอร์โมนไข่นะคะ เหตุผลที่ทำโครงงานนี้คือบ้านเราแถวบ้านเราหรือแถวกศนเราประกอบอาชีพทำสวนสวนดอกไม้สวนผักเราก็เลยได้คิดค้นการทำฮอร์โมนไข่เร่งพืชเร่งดอกกันมานะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไข่ไก่1ใบ แล้วก็ผงชูรสราคา10 บาท1ห่อน้ำเปล่า1ขวด 1,000 มิลลิลิตรนะคะ เราก็นำน้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป1ใบ อันนี้คือไข่ที่เราตอกไว้นะคะ เราก็ใส่ไข่เข้าไป แล้วเราก็ใส่ผงชูรสตามเข้าไป1ซองนะคะ เราก็เขย่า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 หมักทิ้งไว้1อาทิตย์แล้วเราก็นำไปใช้ได้ค่ะ นะคะฮอร์โมนไข่เราก็จะช่วยเร่งใบเร่งดอก เอาไปใช้กับพืชสวนพืชอะไร ส่วนความรู้ที่เราได้ก็คือเราสามารถเอาวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆมาภายในครัวเรือนนะคะ มาใช้ประโยชน์เป็นช่วยกับเกษตรอินทรีย์ช่วยเอาไปฉีดยาฉีดอะไรกัน ใบกันหนอนกันอะไรพวกนี้ได้นะคะ ขอบคุณที่เราหมักไว้1อาทิตย์นะคะ เอามานำมาลดต้นมะม่วง จะเอามาลดหรือจะเอามาฉีดก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเอามาลดนะคะ ลดที่โคนมะม่วงไปเลย แล้วเราก็ลดน้ำตามนะคะ ภายใน7วันถึง14วันแล้วเราจะมาดูผลกันค่ะ สรุปนะคะ หลังจาก14วันที่เราได้นำฮอร์โมนไข่มาลดกับต้นมะม่วงนะคะ ผลก็คือออกมาตอนนี้ต้นมะม่วงกำลังแตกใบอ่อนแล้วก็มีดอกนะคะ ผลที่ได้รับก็คือเราสามารถนำของใช้ในครัวไข่หรือสิ่งต่างๆภายในครัวนะคะ มาทำเป็นฮอร์โมนช่วยเร่งดอกเร่งใบของพืชได้ค่ะ